เพิ่งกลับมาจากทำงานครับกำลังจัดโครงการศึกษาดูงานให้กับนักศึกษา ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าโอ้กว่าจะเริ่มต้นการ เดินทางในวันแรกเนี่ยต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่างเยอะมากเลย ทั้งติดต่อโรงแรมที่พัก ทั้งติดต่อสถานประกอบการ ทั้งติดต่อรถ ติดต่อเตรียมการเรื่องอาหารกลางวัน ทั้ง ทำประกันชีวิต คณะเดินทางในช่วงเวลาที่เดินทาง แล้วก็เตรียมดุเตรียมยา เตรียมความพร้อม ซักซ้อมความเข้าใจในการแต่งกายในแต่ละครั้งที่จะลงไปดูงานในสถานประกอบการกับนักศึกษา กว่าจะเริ่มเดินทาง ใช้เวลาเตรียมอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งเดือนถึงสองเดือน ตั้งแต่ติดต่อเขา ยันรวบรวมเงินแล้วจ่ายตังค์สตุ้งสตังค์จนถึงวันเริ่มเดินทาง เชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่ เป็น เรื่องเป็นราวขึ้นมา ก็ต้องมีการเตรียมตัว ต้องมีการเตรียมการครับ ถ้าไม่มีการเตรียมตัวไม่มีการเตรียมการ แล้วเราคิดว่าเราเราแน่อยู่แล้ว เราเจ๋งแล้วเราสามารถทำได้ แค่เริ่มปุ๊บก็ตาย แค่เริ่มปุ๊บก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเพราะสะบุ้งเสบียงที่จะเตรียมตัวหรือว่าสิ่งที่จะต้องเตรียมพร้อมไป ในช่วงระยะ ระหว่างการเดินทางนั้นเนี่ยมันไม่มี ทีนี้กลับกลับมาถึงในเรื่องที่ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนหลายๆคน ท้อใจแล้วก็ บ่นกับตัวเองว่าตัวเองคงไม่เหมาะหรอก ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมหรือ คงจะ ไม่ใช่สำหรับตัวเองหรือคงจะไม่มีความพร้อมที่จะเจริญสติ ใส่เพราะอะไรครับ ใส่ว่าก่อนก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณมีเสบียงมากพอ มีการเตรียมตัวมากพอที่จะเริ่มต้น สำหรับกขคกาในการประพฤติ ในการเจริญสติ ในการเข้าฌานวิปัสสนาหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ให้นึกถึงในเรื่องต่างๆที่เราเคยทำนะครับแม้แต่การจัดศึกษาดูงานให้นักศึกษาผมยังต้องเตรียมตัวเลย แล้วการที่จะเริ่มต้นปฏิบัติธรรม คุณไม่เตรียมตัวได้เหรอคำตอบก็คือไม่ได้ครับเสเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเรา ไปมีอารมณ์ร่วมกับสิ่งที่เข้ามากระทบรู้ตลอดเวลาก่อนหน้าที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปหาพระวิปัสสนาจารย์ ท่านก็จะได้ดูอารมณ์ก่อนเราก่อนว่า เรามีความพร้อมมากพอที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งหรือยังถ้าอย่างสิ่งเดียวที่ทำนะครับก็คือการสร้างฐาน สร้างฐานของจิตให้มีความพร้อมที่จะขึ้นวิปัสสนาให้มีความพร้อมที่จะไปทางสมถะถ้าไม่อย่างนั้นก็ก็เริ่มต้นไม่ได้ หลายคนที่จะเริ่มต้นก็ท้อซะแล้วเพราะเพราะอยากจะได้ดี แค่เริ่มต้นอยากจะได้ดีก็มีความละโมบอยาก ที่อยากจะให้ได้อย่างที่ใจอยากจะได้ คำตอบคือเป็นไปไม่ได้อย่างที่ใจอยาก เพราะการเตรียมตัวเริ่มต้นเดินทางของใจยังไม่พร้อมที่จะขึ้นทางใดทางหนึ่งไม่ว่าจะเป็นวิปัสสนาหรือสมถะ ดังนั้นจึงต้องเตรียมใจให้พร้อม ภาษาพระบอกว่า เตรียมจิตให้พร้อมใช้งาน เตรียมจิตให้พร้อมสำหรับหน้าที่การงาน ก็ด้วยเหตุผลนี้แหละครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นคน มีขันธ์ห้าพร้อม แล้วก็มาพบกับพุทธศาสนาแล้วแล้วก็เชื่อเหลือเกินครับ ว่าทุกคนน่ะมีศักยภาพมากพอที่จะเจริญสติวิปัสสนา เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งในการเตรียมความพร้อม แต่ละคนอาจจะใช้เวลาไม่เท่ากันครับ บางคนอาจจะเป็นวัน บางคนอาจจะเป็นเดือน บางคนอาจจะเป็นปี แต่เมื่อจิตมีความพร้อมในหน้าที่การงานนั้นแล้ว เราก็เริ่มนับหนึ่งสลับการวิปัสสนา หรือเริ่มนับหนึ่งสลับสมถะได้โดยไม่ยากครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ